แล้วมี cutscene ไง เล่นมาตั้งนานเพิ่งอัด เฮ้ย โอ้โห มึงใครเนี่ย ซาลาซ่าปะ ผิดเรื่องครับ โทษโทษ อ๋อเนี่ยนะพวกเรวซามอะ มองขอบสูง มองบนว่ะ
Hush,
อ่า
little Calva.
ท่านมัวหมองเอ๋ย ใช่ปะวะ
I'll soon birth thee anew,
ข้าต้องให้กำเนิดเด็กดีเป็นแน
a sweeting fresh and pure.
่ จุ๊บไปที เท่านี้เหรอ อ่า เรนนาร่าราชินีจันเพนว่ะ สวยเย็นอลาม อุ้ยมีร้องเพลงขับกล่อมด้วย มึงใครเนี่ย แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้โห แล้วอัญเชิญไม่ได้ด้วย เอ่อ เด็กโยนหนังสือ เด็กโยนหนังสือ แม่ไม่ได้สอนให้โยนหนังสือ อย่าทำอย่างนั้น อย่าดื้อสิลูก มันเหมือนมีบาเรียแล้ว มันไม่เล็ง มันไม่เล็ง target ให้วะ ใจเย็นนะลูก นั่นแน่ เฮ้ย ล็อกผิดตัวโทษ นั่นแน่ วูบยัง เอาล่ะ อุ้ย เอาล่ะ หลอยได้ยัง แกไม่รอดแน่ อืม เอาไม่โดน ให้กูตายเถอะ เอาใหม่ได้ไหม ได้เวลากินนมนอนนะลูก ผมเป็นอย่างเข้าใจ เอา ผมขอแก้มือ วิ่งเลยฮะ ว่ายย่อว่ะ ยกยอดชิดจ้วงแทง โอ๊ย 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 ให้เลือดเต็มๆหน่อยก็ไม่ได้ พี่ก็ใจร้ายเกิน เจริญเจริญนะคะ เฮ้ย ตัวนี้ผมอยากสู้ว่ะ มันมาหน่อยดิ มาหน่อยดิ ผมว่าถ้าชนะมันจะได้ของ อืม อืมเมื่อกี้กูพาขึ้นลิฟต์โทษที ตอนนี้พี่เอาจริง อันแน่ทั้งวันเนี่ยเอากดผิดโทษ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  <laughs> กดผิดกดผิด เฮ้ย ก็ไม่เล่าไถ่นี่หว่า มึงใครเนี่ย เฮ้ย หนูไม่เกี่ยว โอ้ย กูจะงืด โอ้ย หามึง หนึ่ง แล้วผมวิ่งมาไงแล้วผมวิ่งมา ปั๊บปั๊บปั๊บ งงงงงงมันไก่ตาแตกจังหวะนี้ ไม่ใช่อะไรหรอกผมถือดาบเพื่อที่จะมาแบบว่า ใช้ skill แบบชั่วพริบตาไง เนี่ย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  เขาเรียกว่าอยู่เป็น โอ้ย เฮ้ยแรงนะเนี่ย เจ็บปะดิ เอากูก็เจ็บโทษที เน้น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 เฮ้ย กระสุนศิลา แรงปะวะ โอ้โห สามดอกไม่บอกใคร ไม่ต้องกิ้งไม่ต้องกิ้ง ผมหลบก่อน เฮ้ยมันมีดื่มอึกๆด้วย หมัวหมองเหรอ อันนี้มัวเมาโทษที นั่นแน่ ชื่นใจ เฮ้ยทำไมมันไม่ผิวเลยอ่ะ โอ้ย จะร้อง เฮ้ย เฮ้ย เอ้าวิ่งไปหามาทำไม ก็นึกผมเทพอยู่คนเดียวไง เอ้า มึงไกลเกินแม่ นี่ นี่ เอายิงธรรมดาก็แรงนี่หว่าจะไปชาร์จทำไมวะเนี่ย โอ้โหมันอึกๆด้วยอ่ะ จอกมันน่าจะอร่อยกว่าผมอ่ะ นั่นแหละ <gasps> เอาเอา ไอ้นี่ก็เล่นเวทนี่ว่า ไม่เบานะเนี่ย มา ดื่มแบบเรียบร้อย อย่าปาหนังสือลูก เฮ้ย มันมันมันยากตรงที่ <laughs> มึงต้องเปลี่ยน target ให้โดน แม่งเลย ลงมาลงมา อ่า มาน้ำหมดอีกแม่งเอ้ย เฮ้ยนิดเดียวเองอะ โอ้โห แม่ อะไรอีกอะ รอบนี้ก็น่าจะแห้งนะโทษที โหปาดแรงกว่าเวทอีก อืม อืม
Do not fear, little Calvin.
ผมรู้อยู่แล้ว ยังไงก็ล่อแร่ ผิดทางโทษ เอาล่ะ ลงมาที่ชอบซาเลนาร่านั่นแน่ มันไป mark อะไรยังไงวะเนี่ย อืม เปิดก่อนได้ปูดเปิดก่อนได้ปูดเปิดก่อน นั่นแน่ กูว่าแล้ว cutscene อย่างนี้ใช่ป่ะไม่ใช่อ้าว โหลดฉากแป๊บนึงครับ คานดิคาน
My beloved,
บุตรที่รักของข้า
no fear, I will hold thee.
แม่จะปกป้องเจ้าด้วยอ้อมกอดดิเอ้ยเมื่อกี้เราเนี่ย
Ye will be countless born
ผมจะได้เกิดใหม่ครั้งแล้วครั้งเล่า
forever.
ครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่า ถ้าเป็นพูดเหมือนเราเลยวะ เยเค แม่เล่นของดี
Upon my name as Ranni the Witch.
กว่า ข้าขอประกาศ
Mother's rich slumber shall not be disturbed by thee.
เจ้าไม่ วันไม่มีวัน ทำนิทราโคลนของมารดาข้าแปดเปื้อน
Foul trespasser.
ไอ้คนบาปหนา
Send word far and wide.
จงเล่าขานสืบต่อไป
Of the last queen of Caria,
ถึงจันเพนเลนนา ร่า
Rennala of the full moon.
ราชินีองค์สุดท้ายแห่งคาเลีย อุ๊ย เอ้า
And the majesty of the night she conjureth.
แล้ววีรกรรมแสนสง่า ยามค่ำคืนของนาง เอ้าลูกผู้หญิงนี่นะนึกว่าลูกผู้ชาย สู้เหรอ เอาสู้จริงว่ะ เฮ้ย โอ้โหแรงชิบหาย ตลกปะเนี่ย ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นครับวิ่งรอบกัน แล้วแกจะแรงเพื่อ เฮ้ยมันหลบได้เกินไป อันนี้คืออะไรวะ ติดตลกหรือเปล่า เฮ้ยมึงมึงโดดนิดเดียวมึงพิ้วจังอะ มา อืม โอ้โหอย่างบางเลย นี่แหละอัพ ไอ คิว หนากันอย่างนี้แหละน้อง อืม งงก็ดิ
Thy fate lieth under my moon.
งงก็ ดิ งงเลยกู แรงแรง อุ้ยมันโดนมันโดนมันโดนมากแม่ อืมไม่มี ประโยชน์เลยทำอะไรไม่ได้เลย อะไรวะ โอ้โห โอ้โห จิ้ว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 
Thy fate lieth under my
โอ๊ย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  ใจเย็นสุดหล่อ คาถาเยอะนังแม่ตัวนี้ นังตัวแม่ใช่ไหม ตัวแม่มันของเยอะว่ะ อุ้ยกาผิด โอเค
Thy fate lieth.
<laughs> เอ้ยมันหลบอ่ะ เอ้ยก็แรงนี่ว่ะ
Thy fate lieth.
โอ๊ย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 
Come, oath-sworn giant.
ยักษ์พันธสัญญามึงเล่นยักษ์ใหญ่เหรอยักษ์ใหญ่ยักษ์เล็กเหรอเดี๋ยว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  ถ้าเราไม่สู้อ่ะเราไม่สู้ก็ได้นี่ เฮ้ย แล้วผมไปมันไปล็อกเป้าตัวอื่นเฉยเลยว่ะ ก็โดนอยู่นี่ว่ะ หืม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  ปาดเหงื่อนะปาดเหงื่อ ชิบหายแล้วไอ้ตัวนี้ด้วย แป๊บนึงอย่าอยู่นานเฮ้ย อย่า เดี๋ยวกูหมดแล้วเดี๋ยวกูหมดแล้วเดี๋ยวกูหมดแล้ว อย่าเพิ่งมา โอ้ยโอ้ยโอ้ยนิดเดียวจริงครับนิดเดียวจริงนิดเดียวจริงผมขอผมขอแล้วพี่
Come, O Sworn.
เฮ้ย ไม่เป็นไรเลยเหรอหรือนี่อันนี้เป็นเวทมันมันใช้ไม่ได้ อุ้ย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  อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้า ขอสักทีนี้เอามึงกับกูใครตายเหมือนกัน
My dear daughter, weave thy might into being.
กูตายก่อนสินะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นมาล้มมันขึ้นมาล้มได้กรรมการให้ได้ใช่ไหมครับกรรมการให้ได้ กรรมการให้ได้ครับ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
Where did ye flee, my sweetings? Come out from whence ye hide.
<gasps> สี่หมื่น อย่าได้หลบซ่อนเลยจง ออกมาเสียเถิด
There are books and light aplenty.
มึงคุยกับกูหน่อยเมื่อกี้มึงทำอะไรลงไป
Ditting,
<laughs> อยากเกิดใหม่จากไข่เป็นบุตรที่รักของข้าอย่างนั้นหรือ
reborn of my beloved egg.
ใช่ครับ ถ้าผมเกิดใหม่ผมจะเป็นอะไรเนี่ย ปรับแต่งรูปลักษณ์ อ๋อ มันเช้ง appearance เราอะถ้าเกิดใหม่จะเป็นอะไร เกิดใหม่ต้องใช้หยาดตัวอ่อนอ้าวเรื่องเยอะซะด้วยมึง
Be not alarmed.
ไม่มีสิ่งสิ่งใดต้องหวาดกลัว
I will birth thee
ข้าต้องให้กำเนิดเจ้า
as a sweeting,
ข้าต้องให้กำเนิดเด็กดีเป็นแน่แท้
fair
เพราะฉะนั้น แล้วขอกดดูใหม่
art thou
เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นหอยทากซะแล้ว